เออ
เออจะปากบาด
เออ โอ้แลบลิ้นเลยตอนนี้กู
ตึง หวยออกอะไรบอกมา
เออเอาแล้ววะ
หวยออกอะไร
เอาแล้ววะ
เร็ว
ขอรางวัลที่หนึ่งนะ
ถ้าบอกไม่ถูกเดี๋ยวป้าโยนเลย
เบื่อทำงานจะลาออก
ถึงเดี๋ยวแม่ใหญ่แม่ใหญ่เรียกแม่ใหญ่ ติ๊ดตึงอะตึงติ๊ดตึง ติ๊ดตึงอะตึงติ๊ดตึง
ยังไง ไงลูก
ติ๊ดตึงติ๊ดตึง
ฮะ
ครอบครัวนะที่
ติ๊ดตึง
อยู่กับแม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
แม่ใหญ่แม่ใหญ่แล้วจะผอมไหมเนี่ยยื่นตึงตึง
แม่ใหญ่ ฮะ ฮะ
ตึง
รีบจังยืนอะ
ตึง อ่ะ
โอ้ไปหยิบพัดลมอีกตัวมาในห้อง
จับ จับสิ โอ้โห
ตัวสูงอ่ะที่ตั้ง
พี่โมอุ้มแล้ว
เฮ้ยนี่มันทรงเดียวกันเลยเนี่ย
เออ
ฮะ
ห้อง
เฮ้ยนี่พิมพ์เดียวกันเลยเนี่ย
อย่ากำนะ
สำเนาถูกต้อง
แบนเหมือนกันเลย
เอ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
โต๊ะที่ตั้งอ่ะไหนพิมพ์เดียวกันเลยนะ
ฮะ
ไหน
แต่ตามังกรจะ
เขียนคิ้วให้แล้วนะเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยพร
ตามังกรเขาจะไอ้นี่กว่า
คิ้วขึ้นแล้วเนี่ย
เขาจะเชิดกว่า
เนี่ยตึ๊ดจึงอะจึงตึ๊ดจึง ตึ๊ดจึง
เนี่ยคู่เที่ยวอ่ะเดี๋ยวไปนั่งคู่เหมือนกันดีกว่า คู่เหมือน
ชา
คู่เหมือน
ชาชัดชา
<laughs>
ชัดชา
เล่นเป็นเลย
ดูมะม่วงเยอะนะ ดูที่ไม่มีหนอน
ตึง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 ตาย
ไม่มีแต่ดูที่มันช้ำมันทิ้งไป
อยู่กับพี่แม่พยายาม ไม่เหลือแน่